ค่ะ สวัสดีค่ะ บัวบุษบง story ยินดีต้อนรับนะคะ ขณะนี้นะคะป้าบัวอยู่ที่เอ่อปั๊มน้ำมันเนาะที่เอ่อเขาบอกว่าเป็นปากทางเข้าเขื่อนภูมิพลที่อำเภอสามเงาจังหวัดตากค่ะทุกคน เราเดินทางจากจังหวัดเชียงใหม่ออกมากันตั้งแต่เช้าเนาะแล้วก็มาแวะซื้อของแวะช้อปปิ้งกันที่กาดทุ่งเกวียน เอ่อจังหวัดลำปางเนาะตอนนี้เรามาถึงเอ่อส่วนหนึ่งของอำเภอสามเงาจังหวัดตากแล้วนะคะ ก็จะให้ทุกท่านได้ชมบรรยากาศตอนนี้เราอยู่ที่ปั๊มเนาะเอ่อตรงนี้ก็จะเป็นเอ่อร้านกาแฟนะคะทุกคนเนาะเดี๋ยวป้าบัวให้ทุกท่านได้ชมบรรยากาศเนาะเอ่อรถก็ไม่ค่อยเยอะนะคะ ตรงนี้เขาจะทำคล้ายๆแบบนี้เลยค่ะเหมือนเอ่อ Stonehenge เลยนะคะทุกคนเนาะเอ่อคล้ายๆเอ่อเอ่อเป็นจำลองนะคะทุกคนเนาะเดี๋ยวป้าบัวให้ชมบรรยากาศตรงนี้จะเป็นด้านหลังปั๊มน้ำมันเอ่อขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนะคะ แล้วก็ขอบคุณเอ่อท่านที่เข้ามาเอ่อรับชมทั้งในช่วงของการไลฟ์สดเนาะเอ่อของเอ่อรับชมในช่วงย้อนหลังด้วยนะคะขอบคุณค่ะโอ้คุณเกรียงศักดิ์เป็นจังไดเนาะคุณเกรียงศักดิ์เนาะเอ่อตรงนี้จะเป็นที่นั่งพักด้านหลังของร้านกาแฟอเมซอนเนาะอาคุณน่านนครขอบคุณค่ะ ท่านที่เข้ามาแล้วอย่าลืมเนาะกดไลค์เอ่อกดแชร์แล้วก็กดติดตามให้กับป้าบัวด้วยนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจค่ะตรงนี้จะเป็นเอ่อที่นั่งพักด้านหลังของร้านกาแฟอเมซอนนะคะทุกคนเนาะตรงนี้ก็จะเป็นเอ่อปั๊มน้ำมันที่อำเภอสามเงาจังหวัดตากค่ะทุกคนเนาะเขาบอกอยู่ใกล้ๆเขื่อนภูมิพลนะคะเดี๋ยวป้าบัวพาชมเอ่อตรงนี้จะเป็นเอ่อเขาทำคล้ายๆแบบ Stonehenge เลยนะคะทุกคนเนาะเอ่อตรงนี้ก็จะมีเอ่อที่พักนะคะมีปั๊มน้ำมันเนาะเอ่อแล้วก็มีเอ่อร้านอาหารนะมีร้านสะดวกซื้อนะคะมีร้านกาแฟแล้วก็มีร้านจำหน่ายเอ่อของที่ระลึกอะไรประมาณนี้นะคะเนี่ยค่ะบรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้นะคะทุกคนเอ่อด้านนี้ก็จะเป็นเอ่อไอน์สไตน์ก็คือเป็นพวกร้านจำหน่ายของที่ระลึกนะคะผ่านโอ้น้องกาซ่าน้องกาซ่าขอบคุณค่ะตอนนี้ป้าบัวอยู่อำเภอเอ่อสามเงาจังหวัดตากนะคะเนาะกำลังเดินทางจะเข้ากรุงเทพเนาะก็มาแวะรับประทานอาหารกลางวันกันนะคะเอ่อคุณวันวิมลประเสริฐสุขขอบคุณนะคะขอบคุณที่แวะเข้ามาเป็นกำลังใจให้กับเอ่อช่องของป้าบัวเนาะตรงนี้นะเนี่ยค่ะ Stonehenge อ๋อตอนเช้าหนาวมากที่เชียงใหม่ เอ่อน้องกาซ่า ที่เชียงใหม่หนาวมากเลย แต่มาตรงนี้แดดร้อนนะคะ ไม่ไม่หนาวเลยนะเนี่ยป้าบัวต้องถอดเสื้อกันหนาวออกแล้วค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามาเนาะ เอ่อให้ท่านได้ชมเอ่อ สโตนเฮนจ์จำลองนะคะทุกคนเนาะนี่ที่นี่คือปั๊มน้ำมัน อาขอบคุณค่ะน้องกาซ่าเช่นเดียวกันนะคะเอ่อน้องกาซ่าโชคดีมีความสุขเฮงๆปังๆทุกท่านทุกคนเลยนะคะ เอ่อขอบคุณเอ่อกำลังใจจากน้องกาซ่านะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเอ่อร้านกาแฟอเมซอนเนาะ เอ่อ ด้านนู้นก็จะเป็นเอ่อร้านอาหารเป็นห้องน้ำ สุดมุมนู้นก็จะเป็นร้านสะดวกซื้อ ตรงนี้ก็จะเป็นลานจอดรถแล้วก็จะเป็นเอ่อปั๊มน้ำมันค่ะทุกคนเนาะ เอ่อด้านนู้น ก็เป็น เอ่อเป็นร้านขายของที่ระลึกเช่นเดียวกันนะคะทุกคนเนาะ อยู่เนี่ยค่ะประมาณนี้เลยนะคะขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจนะเอ่อท่านที่เข้ามารับชมในช่วงของการไลฟ์สด รวมทั้งเข้ามารับชมในช่วงของเอ่อย้อนหลังนะคะขอบคุณทั้งสิบเอ็ดท่านขอบคุณค่ะน้องกาซ่า เนี่ยค่ะป้าบัวเห็น Stonehenge เนี่ยรีบวิ่งเข้ามาเลยนะเพราะว่าเออมันสวยดีเนาะเนี่ยค่ะ เอ่อทำได้แบบ จำลองมาลักษณะอย่างนี้คล้ายๆที่ชัยภูมิเหมือนกันนะคะ เนี่ยป้าบัวเคยเห็นที่ชัยภูมิก็จะเป็นประมาณนี้แหละค่ะทุกคนเนาะ อ่านี่ค่ะ เดี๋ยวป้าบัวพาเดินชม อ๋อนี่เขาจะเลียนแบบมาจาก มาจากต่างประเทศนะคะนี่มีก้อนหินเป็นเหมือนรูปหน้าคนเนาะทุกคนเนี่ย เห็นไหมคะเนี่ย ไม่รู้ว่าชัดไหมเนาะนี่ เป็นเนี่ยป้าบัวเคยเห็นอยู่ต่างประเทศเนี่ย เนี่ยมันจะเป็นเนี่ยก้อนหินเป็นสลักเป็นรูปหน้าคนเดี๋ยวป้าบัวจับดูซิว่าเป็นหินหรือเปล่า เออหินจริงๆด้วยค่ะทุกคน เนี่ยค่ะตรงนี้ มี มีหลายตัวเนาะ เนี่ยค่ะก็จะเป็นประมาณอย่างนี้เลยนะคะเนี่ย ด้านนู้นจะเป็นห้องน้ำนะคะพอดีเขาจอดให้ทานอาหารกลางวันสี่สิบห้านาทีเนาะ ป้าบัวมีเวลาก็เดี๋ยวไลฟ์สดเนาะเพราะป้าบัวตัดคลิปไม่ทันเนาะช่วงของการเดินทาง เออป้าบัวเคยมาแวะพักที่ปั๊มนี้เนาะตอนเย็นๆนะคะก็จะมีนกหาเสียงนก นกจะส่งเสียงร้องนะคะแต่ตอนนี้เขาน่าจะออกไปหากินกันเนาะ ก็จะลักษณะเหมือนกับ ปั๊มใหญ่ๆทั่วๆไปเนาะที่มี มีร้านจำหน่ายของที่ระลึกเนาะ แล้วก็มี ร้านจำหน่ายของฝากนะคะแล้วก็มีร้านจำหน่ายอาหารนะคะอยู่ในบริเวณนี้แต่อันนี้ก็ไม่ถือว่า ใหญ่มากเนาะทุกคนเนาะก็ สำหรับอ๋อป้าดม ป้าดมขอบคุณป้าดมค่ะ พ่อสมชายมามาด้วยบอก อ๋อ น้องกาซ่าสวัสดีที่บ้านพ่อสมชายด้วย <laughs> มีเปิดไว้หลายเครื่องติ <chuckles> นี่นะคะ ก็ขอบคุณ ทุกทุกท่านเลยเนาะนี่ป้าบัวจะให้ชมบรรยากาศป้าบัวว่ามันสวยอะวิวสวยมากเลยเนาะ เนี่ยค่ะ ให้ทุกท่านได้ชมเดี๋ยวป้าบัวไม่ไลฟ์นานนะคะ ทุกคนเนาะไลฟ์เปิดค่าการมองเห็น เท่านั้นเองนะคะ ขอบคุณป้าดมเนาะขอบคุณ เอฟ ซี ทั้ง สิบสาม ท่านด้วยนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ตรงนี้นะคะ เป็นปั๊มน้ำมันที่อำเภอสามเงา จังหวัดตากค่ะทุกคน เอ่ออยู่เอ่อเขาบอกว่าเป็นปากทางเข้าสู่เขื่อนภูมิพลเนาะเอ่อเดี๋ยวป้าบัวเล่าให้ฟังเรื่องของเขื่อนภูมิพลนิดนึงเนาะ เอ่อป้าบัวเคยเคยไปเที่ยวนะคะที่เขื่อนภูมิพลนะคะเอ่อทุกคนคะเขาจะมีบริการล่องแพเนาะ ในแพนั้นนะคะที่ป้าบัวไปเนี่ยก็จะมีเป็นห้องพัก พักในแพ ทานอาหารในแพ แล้วก็พาแวะเข้าไป กราบพระที่อยู่ในเขื่อนเนาะมีหลายวัดเนาะเอ่อป้าบัวจำได้มีอยู่วัดหนึ่งเอ่อเป็น เหมือนกับเอ่อเหมือนกับพระธาตุอินแขวนนะคะเขาบอกว่าจำลองมาจากพม่าเลยเนาะแต่ว่าเดินขึ้นไปโอ้โหเอ่อเพราะท่าเรือเขาเนี่ยจะเป็นแบบพื้นทรายนะคะเราก็ต้องลุยลงจากเรือแล้วก็ลุยพื้นทรายขึ้นไปแล้วก็ค่อยไต่ขึ้นไปบนเขานะคะทุกคนแต่พอขึ้นไปถึงบนเขามันก็จะมีทางเดินเป็นเป็นบันไดซีเมนต์ขึ้นไปนะคะป้าบัวจำชื่อชื่อวัดไม่ได้ ไม่ทราบว่าเป็นวัดพระธาตุแก่งสร้อยหรือเปล่าเนาะนั่นแหละมีหลายวัดอยู่บนนั้นแล้วก็สวยมากเลยนะคะแล้วก็จะมีสวนสวนผลไม้เนาะเอ่ออยู่ใน ในเขื่อนภูมิพลนั่นแหละค่ะแต่ว่ามันจะเป็นเกาะอยู่ในนั้นเนาะ แล้วเราก็ขึ้นไป เอ่อเขาบอกว่าตรงนั้นนะคะเข้าได้สองทางเข้าทางเนี่ยทางจังหวัดตากก็ได้หรือเข้าทางจังหวัดลำปางก็ได้นะคะเอ่อจะมีเอ่อเขาเรียกว่าอะไรเนาะเอ่อพระธาตุอินแขวนจำลองเนาะอยู่บนนั้นนะคะเอ่อป้าดมป้าป้าดมก็เป็นนักท่องเที่ยวเหมือนกันเนี่ยลองมาดูเด้อป้าดมเด้อเอ่อสวยค่ะป้าบัวไปนอนนอนในแพคืนหนึ่งเนาะ อ่าก็นอนในแพเสร็จก็พอเช้ามาเขาก็พาล่องเข้าไปข้างในอ่าแล้วก็ไปชมหมู่บ้านในนั้นนะคะสวยมากค่ะป้าดมเป็นบรรยากาศที่เอ่อน่าชมเลยเนาะอ้อคุณยายขอบคุณคุณยายมากๆเลยนะคะที่แวะเข้ามา Hello Lucy Uh, thank you very much Lucy for your coming to my stream live today. Thank you thank you thank you very much เอ่อขอบคุณทุกๆท่านเนาะ เอ่อคุณยายเรื่องเล่าเนาะคุณยายก็ เอ่อเดี๋ยวช่วงเอ่อต่อไปป้าบัวกลับถึงกรุงเทพแล้วก็จะไปไล่ส่งกำลังใจย้อนหลังให้กับทุกๆคนเลยนะคะ ช่วงนี้มีเวลาป้าบัวก็ค่อยๆทำไปเนาะ เอ่อเดินทางบ่อยเนาะเอ่อเมื่อวานนี้ก็ไปที่โอ้โฮประทับใจมากเลยไอ้น้ำน้ำพุร้อนสันกำแพงเนาะเพิ่งเคยมาเนี่ยมาเชียงใหม่ตั้งไม่รู้จักรอบเดะเพิ่งได้เข้าน้ำพุร้อนสันกำแพงเมื่อวานนี้แหละโอ้เขาแบบเอ่อห้องที่อาบน้ำที่จ่ายตังค์ก็มีเนาะแล้วก็ถ้าแช่เท้าก็ฟรีโอ้คนเยอะมากเลยเมื่อวานเนี่ยค่ะเออบันทึกภาพกันก็ไม่ถ้วนไม่ทั่วนะคะ ค่ะป้าบัวก็ขอขอบคุณนะคะทุกท่านที่เข้ามาส่งกำลังใจให้กับป้าบัวสำหรับไลฟ์นี้เนาะเอ่อป้าบัวก็จะไม่ไลฟ์นานเนาะไลฟ์เปิดค่าการมองเห็นนะคะทุกคนเนาะก็จะขออนุญาตลงไลฟ์นะคะทุกคน เอ่อ แล้วก็เดี๋ยวจะกลับไปเยี่ยมเยียนพี่น้องทุกทุกท่านเลยนะคะโชคดีมีความสุขทุกท่านค่ะขอบคุณมากๆนะคะบ๊ายบายค่ะ